สวัสดีคนดูด้วยแล้วกันนะ วันนี้เราก็อยู่ในเดดอะไรอีกแล้วนะ ถ้าลงบ่อยแสดงว่าผมติดนั่นเองนะ ติดเด็ดอะไรซะแล้ว เดี๋ยวขอเช็คไอ้หน่อยละกันวันนี้มีอะไรให้ทำไหมเนี่ย เวลผมยังไม่ได้เก็บเลยนะเดี๋ยวผมไปเก็บเวลสักหน่อยแล้วกันนะ เก็บเวลสักนิดนึง เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเก็บเวลเสร็จแล้วกันนะ
アイソフオン。
ไม่ตัดแล้วกัน
アイソフオン。
เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวผม ให้ดูความโกงของมิโอนะ แป๊บหนึ่ง โอเค ใช้ท่าที่เสร็จปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็โกงแหละมั้ง โกงอยู่แหละ เดี๋ยวไปลองดูใหม่ ผมจะใช้แบบ skill เดียวเลยนะ เฮ้ยเอ้ย เอาผม คุมตัวไม่ได้ เชี่ยควบคุมตัวไม่ได้ เอา เชี่ยแล้ว เอา อะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ ติดสตัน what the มีอีด้วยเหรอ ติดใบ เดินไม่ถูกทางด้วย โอเค ได้เวลแล้วนะ เรียบร้อย วันนี้ผมว่าจะมาซุ่มคุรุมินะ แต่งบไม่พอเท่ามิโอะแต่ถ้าเกลือก็คือจบเลยนะ เตรียมมาไม่พอด้วย มาดูกันว่ามันจะได้สักกี่ตัวนะ โลแรก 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 ขอเถอะ โทกะ อย่ามา โอ้โห เกลือ ไม่เอาแล้วนะ มิโอะก็เกลือมากพอแล้ว คุรุมิจะมาเกลือไม่ได้ โอ้โห เกลือจริง อ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย คุรุมิเอามาทำไมวะร่างนี้ ไม่ได้อยากได้ โอ้ย โทกะมาหลอกหลอนแยะ คือแบบมันจะเกลือไม่ได้นะเพื่อน โอ้ เชี่ย โอ้โห ไม่ถึงการันตีแน่เลย แต่มันน่าจะได้อยู่แหละ ผมจะเล่นกายดิ้งยาวๆแล้ว เฮ้ย โอ้โห ได้ว่ะ เอาเรื่อง โอเค ใจชื้นแล้วกู ขอบคุณมากเลย เนี่ยมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่ของแบบของมิโอ ไม่มีอะไรมาเลย อันนี้มันยังได้หน่อย โอเค ไม่ได้แหละแม่ง <sighs> สรุปก็ได้มาเพิ่มนะ ขาดอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อีกสองตัวแหละน่าจะอัพขึ้น EX ได้นะ โอเค ครับ เอาเป็นว่า part นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันมาเจอกัน คลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่างน้อยก็ไม่การันตีอ่ะ ไปแล้วไป